เชื่อว่าหลายคนอาจสิยังบ่เคยรู้ว่าการเฮ็ดรังผึ้งรองเตานั้น มันมีกรรมวิธีหรือกระบวนการเฮ็ดแบบใด เริ่มจากคุณลุงช่างใหญ่คนนี้เลาได้เอามูลงัวมาทำการดึกติดกับฝาเรือน โดยคุณลุงท่านนี้เพิ่นสิเอาก้อนขี้งัวเปียกซุมนี้มาทำการดึกใส่ฝาเรือนแบบนี้ซ้ำๆจนได้จำนวนตามที่เลาต้องการ หลังจากที่ข่วงติดกับฝาเรือนไว้เรียบร้อยแล้วกระบวนการต่อมา เลาสิปล่อยให้ก้อนขี้งัวเปียกซุมนี้มันแห้งโดยสิใช้เวลาประมาณหนึ่งมื้อเต็มๆ บาดทีนี้ลุงเลาก็ได้เอาบักจกซิ่งมาทำการขูดก้อนขี้งัวแห้งซุมนี้ให้มันขูโคบๆตกลงมาในกะต่าของเลาเบิดทุกอันหั้นแหละ เมื่อแกะเอาก้อนขี้งัวแห้งซุมนี้ลงมาเบิดทุกอันเรียบร้อยแล้วกระบวนการต่อมา เลาก็ได้เอาก้อนขี้งัวแห้งซุมนี้มาเทไว้ในเดิ่นบ้านของเลา จากนั้นใช้ค้อนปอนด์คู่ใจของเลาทำการทุบก้อนขี้งัวแห้งซุมนี้จนมันแปแลบแซบบาดทีนี้คุณลุงช่างใหญ่เลาก็ได้ไปตักเอาผงขี้เถ้าในเตาไฟของเลาออกมาใส่กะคุ แล้วก็เอากระด้งมาวางรองไว้ซะก่อน จากนั้นเทขี้เถ้าลงไปทำการร่อนปานหมอลำซิ่ง ถ้ามันแอวคนแบบนี้เขาก็เอิ้นว่าแอวหวานนั่นล่ะครับ หลังจากนั้นลุงเลาก็ร่อนไปเรื่อยๆจนมันไงง่อง หลังจากร่อนขี้เถ้าเรียบร้อยแล้วจากนั้นก็เหยาะน้ำลงไปตรงกลาง แล้วก็ใช้มือเปล่าทั้งสองข้างคลุกเคล้าขี้งัวกับก้อนขี้เถ้าให้มันเข้ากันจนเหนียวตุ้ย พอผสมวัตถุดิบเข้ากันจนเหนียวตุ้ยแล้วจากนั้นก็นำมาใส่เบ้า แล้วก็แทงอุปกรณ์ที่จะเฮ็ดเป็นรูรังผึ้งรองเตาลงไปจนมันแกบมันแน่นแบบสุดๆ แล้วก็ค่อยๆดึงแกนกลางออกอย่างเบามือ ขั้นตอนต่อมาก็ค่อยๆดึงเบ้าหรือแม่พิมพ์ขึ้นอย่างนิ่มนวล แล้วเครื่องจักรที่มีนามว่ามนุษย์นี่ก็ค่อยๆทำงานอย่างขะมักเขม้น จนสุดท้ายลุงเลาก็สามารถสร้างผลงานแฮนด์เมดขึ้นมาได้แบบสวยงาม แน่นอนว่าทุกชิ้นผลงานของพ่อลุงเลาถูกสร้างขึ้นมาด้วยความประณีต ถึงสิใช้วัตถุดิบบ้านๆที่หาได้ตามชนบทแต่ว่ามันก็แข็งแรงทนทานเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นช่วงเวลาต่อมาอีกสักพักหนึ่งลุงเลาก็ได้เอาชิ้นผลงานรังผึ้งรองเตาซุมนี้ไปทำการตากแดดไว้ โดยกระบวนการนี้จะใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์นั่นเอง